ครับ ตามที่เคยคุยไว้ครับ อย่างอาทิตย์ที่แล้วผมคุยเรื่องของ งานคานคอดิน สำหรับวันนี้ผมจะคุยต่อครับในเรื่องของระบบพื้นของตัวอาคาร ที่บ้าน บ้านที่เรานิยมกัน ถ้าเกิดว่าเป็นบ้านสำหรับที่พักอาศัย ไม่ว่าบ้านชั้นเดียวสองชั้นครับ ตัวที่เรานิยมกันก็คือจะมีระบบพื้นอยู่สองแบบ ก็คือเป็น slab on ground เป็นพื้น ระบบ คอนกรีต ก็คือเอ่อเขาจะเทคอนกรีต บนพื้นดินเลยครับ ลักษณะในการทำงาน คือพอเราหล่อคานคอดินเสร็จ เขาก็จะมีการ เอาดินมาถม ดินมาถมแล้วก็บดอัดให้แน่น เสร็จแล้วก็จะวาง ตัวพลาสติก ก่อนที่เราจะเทคอนกรีต ก่อนที่เราจะเดินเหล็ก เดินเหล็กเสริม ตัวนี้ มันจะช่วยในพลาสติกเนี่ยที่เขาเอามาทำเนี่ยก็คือมันจะช่วยในเรื่องของป้องกันความชื้น พื้น on ground เนี่ย ผมเรียกง่ายๆครับว่าเป็นพื้น on ground ในภาษาช่างเนี่ยก็คือตัวนี้มันจะมีค่าใช้จ่ายที่ประหยัดกว่าพื้นอีกประเภทหนึ่งซึ่งผมจะเล่าต่อ ตัวนี้ พอทำงานระบบนี้เสร็จก็คือตัว ตัวพื้นเนี่ยเขาก็จะมีมีการวางวางเหล็ก ไม่ว่าจะเป็น wire mesh หรือว่าเป็นเหล็กเก้ามิลหกมิลอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วแต่ว่าวิศวกรในการออกแบบ เพราะว่าเขาก็จะดูว่า ห้องแต่ละห้องหรือว่าความกว้างของตัวพื้นที่ในการที่จะทำพื้นเนี่ย ใหญ่ขนาดไหนแล้วก็โซนไหนบ้างที่ต้องมีมีการรับน้ำหนักครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งที่นิยมกันในบ้านพักอาศัยก็คือเป็น พื้น slab on beam ตัวนี้ เหมือนที่โครงการ iBridge ครับตัวนี้ที่โครงการ iBridge จะเลือกใช้ ตัวนี้ครับตัว พื้น slab on beam เพราะว่าตัวนี้ข้อดีของตัวนี้คือทำไม ที่โครงการ iBridge ถึงเลือกตัวนี้เพราะว่าข้อดีของตัวนี้ก็คือ เราจะวางแผ่นพื้นสำเร็จก่อนแล้วค่อยเทพื้นในในช่องระหว่างดินที่อยู่ตรงช่วงของคานคอดินกับพื้นดินจริงนะครับตรงนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าโครงการที่เขาลงทุนหน่อยเขาก็จะมีระบบในการหายใจก็คือไล่ความชื้นออกจากใต้ถุนบ้านเขาก็จะวางระบบท่อเพื่อที่จะไล่ความชื้น ออกจากระบบบ้านแล้วก็ ช่วงระหว่างคานเนี่ยครับตัวนี้มันจะมีแกประหว่างพื้นดินกับไอ้ตัวพื้นอยู่ ตัวแผ่นพื้นสำเร็จอยู่เนี่ยเขาก็จะวางเป็นระบบของ กันปลวกเพราะว่าตัวนี้แล้วก็เวลาเวลา เวลาป้องกันปลวกเนี่ยเวลาเขามา service เราเนี่ยเขาก็จะ อัดน้ำยาเนี่ยเฉพาะตำแหน่งที่ท่อวิ่งออกไปมันจะเป็นท่อ main ครับส่วนว่าห้องสี่เหลี่ยม ไอ้ตัวไอ้ตัว ในด้านของด้านข้างของคานคอดินนั่นแหละครับที่เขาจะวางเป็นระบบท่อกันปลวกไอ้ตัวเนี้ยครับมันก็จะช่วยในเรื่องของ แมลงหรือว่าในเรื่องของมดอะไรพวกนี้ครับเวลาเขามาอัดทุกสามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยได้ แล้วก็ในเรื่องของความชื้นก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งด้วยครับ แต่ว่าในเรื่องของค่าใช้จ่ายเนี่ยพื้น slab on beam เนี่ยมันจะมีมากกว่าพื้น on ground เพราะว่าด้วยความที่มันต้องวางแผ่นพื้นก่อนแล้วก็มันต้องเซตงานที่มันเป็นระบบพวกกันปลวกอะไรพวกนี้ครับไว้ใต้ ใต้ถุนบ้าน ช่องว่างของตัวคานกับพื้น ตัวนี้ มันก็จะเพิ่มเป็นค่าใช้จ่ายเข้ามาตัวมันด้วยแล้วก็ด้วยความที่แผ่นพื้นคือเราต้องทำงานขั้นตอนเนี่ยมันจะมันจะเป็นสอง สอง step ก็คือมันจะมี เวลาก่อนที่เราจะเทพื้นเนี่ย ก่อนที่เราจะหล่อปูนพื้นเนี่ยเราก็ต้องวางแผ่นพื้นสำเร็จก่อนครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นความต่าง ซึ่งทั้งสองแบบ ก็จะ มี ความต่างในการใช้งานคือประโยชน์ในการใช้งานที่ต่างที่ที่เหมือนกันก็คือ คำว่าเหมือนกันก็คือในการใช้งานก็คือเป็นพื้นสำหรับที่เราจะทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันหมดครับแต่เพียงแต่ว่ามันมีเทคนิคของแต่ละ พื้นของแต่ละชนิดที่ที่เราต้องต้องทำให้มันถูกต้องเพื่อที่จะไม่ให้ความชื้นมันขึ้น ตรง บริเวณใต้ถุนบ้านเราครับ ก็สำหรับเรื่องพื้นผม เอามาคุยให้ฟังแค่สอง สองแบบเพราะว่า เราจะเห็นกันแค่สองแบบนี้แต่อีกอีกแบบหนึ่งเป็นแบบที่สามนี่มันจะเป็นพื้นเหล็กอะไรพวกนั้นนะครับซึ่งอันนี้ผมจะไม่พูดถึงเพราะว่าเขาจะไม่ค่อยนิยมกันครับ สำหรับวันนี้ผม ขอลาแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ